ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ล้านหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับชมดนตรีของพื้นบ้านนะครับของพี่น้องชาวปกาเกอะญอหรือว่าชาวกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกันครับว่า
ขอบคุณทุก ท่านแม่พ่อที่ข้างบน
จะเพราะขนาดไหนนะครับ
มีบุญยิ่งใหญ่ก็ทั่วประเทศชาติสัญชาติมหาราชในเป็นภาระยิ่งใหญ่ไม่หายไปไม่ให้ชื่อเสียงไปมีบุญทุกคนทุกท่าน ทุกประสบการณ์ ถือลูกหลานมันจะอยู่ต่อไปเสมอกันทั้งหมด ยืดใจเขาจะไปที่สัญชาติมหาราชราชชาติทุกคน แม่พ่อลูกหลานที่ข้างหลังก็ราชาติทุกคนมีบุญที่ยิ่งใหญ่ อย่าไปหายไปสัญชาติมันความรักกับ แม่พ่อที่อเมริกามาดูแลช่วยกันมีบุญที่ยิ่งใหญ่ประเทศชาติ สาธุอรหันต์
ที่สามารถที่จะบำบัดนะสำหรับคนที่รักนะคะ
ลามาปราลามาปราลาอีเลกนะ ลามาจอบปราเลกนะลาโทก็โมเปเตลาเปเตโอลา ลามาปราลามาปราลาปุเลกนะ ลามาปราจาลกนะ ละเช ทาคอละเชทาคอละเลตาเมสี ละกาเยมีละกาเยมีละเจ้าปูดี ละกาเยมีจาปูเด ลาพาเดนเวนเวตเก ละกาเยมีละกาเยมีละจาปูดี ละกาเยมีจาปูเด ลาพาเดนเวนเวตเก ละโพแค่จอละโพแค่จอละเดตนาทู เหลือพอแค่จอเดตนาทูเดตยูที่ลอที่ลอกก็ปู ละเดตนาละเดตนาละเดจูเดเจ เลเดตนาเดโจเดเจ เดทิวกีกอ ละตานุยโจละตานุยโจละนุยกาทอบา เลตานุยโจนุยกาทอบาพระกญอมีบาลมีบาโอพลา ละทีละงูละทีละงูละกาเมลอเค เลทีละงูกาเมลอเคละอตกอทีละทีละมอเล ละตานุยโจละตานุยโจละนุยกาทอบา เลตานุยโจนุยกาทอบา พระกญอมีบาละมีบาโอพลา ละทีละงูละทีละงูละกาเมลอเค ทีละงูกาเมลอเค อตกอทีละทีละมอเล ละโท กอโมละโทกอโมละทิทาเทคี อิโทกโมทิทาทิคีละอวิคลมี
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
ละโท กโม
ได้
ละโทกโมละทิทาทิคี
ไม่รู้เลยกำลังถ่ายทำ
เลโทกโมทิทาทิคี อคลตาสวีสวิคลนี ตับดูหล่อโอชิโอเคลก่อนที่ก่อนกันเดเนาะหล่อมือบ้านเดหล่อผาบ้านเกเนี่ย ก็จะเตะตาเอลเปลฮอกคุทอทอมือคุทอหล่อมือปอลปอแม่งานนี่ตาละเกว่ายีท่องคุยเล็กจ้าตาละเกโอบาลาก่อนแล้วจะจิ้มเนื้อบชิกรอจ้าบอกก่อนละก่อนเก
ครับท่านผู้ชมครับ
มือ ก็
เป็นไงบ้างครับได้ชม
พอด อัตนามาสาวิดีพอดี
ดนตรีเพราะๆของ
สาวิดีพอดี
พื้นบ้านนะครับของชาวปกาเกอะญอนะครับท่านผู้ชมที่ชอบ เพลงนี้หรือว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็ฟังไม่ออกนะครับแต่ว่า
อีกเพลงนะคะ
เพราะมาก
ละเม เมโมละเมเมโมละพุเกนอเน ละเมเมปาพุเกนอเน ดอปุเอเคละเคเจละลุ